ฮัลโหล สวัสดีครับกับรายการ Woodpecker Gamer นะครับ
ผ่านมา ในหนังจริงเขามาโฆษณาหนัง
วันนี้ผมจะมาสอน trick การ PVP trick แรกของผมนะครับ
โฆษณาหนังมา ปก
ก็คือ
นี่ก็ทีมดาราตลกอ่ะใหญ่
การ jitter click หรือการคลิกรัวๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอไปเว็บไซต์อื่นกัน
เขาเชิญมาท่องเที่ยวนี่
เดี๋ยวที่มัน test คลิกนะ
ที่มาโฆษณาหนัง
โอเคครับ คือผมจะสอนวิธีการคลิกแรกก็คือจับนี้อย่างนี้ อย่างนี้ผมคือแบบตอนแรกครับ basic ของมันเลยคือการสั่นมือดูนะครับดูนะ
ที่สูงเลยอ่ะ
เมาส์ออกดิ อย่างเงี้ยสั่นมือรัวๆอย่างเงี้ย สั่นแบบว่าสั่นรัวๆอย่างเงี้ยครับ งั้นผมจะมาสอนวิธีการคลิกเลยนะครับ จับ trick แรกจับอย่างนี้แล้วก็สั่นนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปที่2นะครับ trick ที่2ไม่ใช่คลิปโทษที สำหรับ trick ที่2นะครับ ก็จะเป็นการจับแบบนี้ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ จะลองจะ restart test นะครับ trick ที่2นะ เป็นการจับแบบนี้ก็สั่นเหมือนเดิมสั่นมือเนี้ย นะ
มันไม่ล้นน่ะส่งได้ประกันฟรี
มือนะครับ ก็จะผมเลยคลิกดีกี่นะ ครั้งแรกของได้ 11.25 มาดูครั้งนี้ อันนี้ผมคลิกแค่ถนัดนะครับ โอ้ คือสมัยก่อนผมชินแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยชินแล้ว ผมได้ 9.3 CPS หรือคลิก
มองไม่เห็น
9.3 คลิกต่อวินะครับ การคลิก อีกอันหนึ่งที่ผมใช้นะคือจับนี้อันหนึ่ง ขอ warm up เลย ลองเลย 3 2 1
อ๋อเด็กผู้หญิงคนนี้เหรอดารา
โอเค ได้ 9.2 ฮะ พอดีไม่ค่อยถนัดนะ ก็นะครับสำหรับทริคทั้งหมดของผมนะครับ สวัสดีครับ กับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ไปเจอกันกับทริคหน้า ไม่รู้ว่าผมจะสอนอะไรนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เกมในโคฮินะฮะ เจอกัน บาย